ค่ะนะคะกราบเรียนท่านประธานค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนอื่นเลยค่ะขอต้อนรับเข้าสู่งานนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งปีนี้ค่ะทางกระทรวงพลังงานนะคะได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะในหัวข้อโครงการตามพระราชดำริจากน้ำมันปาล์มสู่ไบโอดีเซลค่ะนะคะซึ่งงานนี้ค่ะจัดขึ้นถึง2วันเลยนะคะก็คือวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนะคะหรือวันนี้ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันนะคะคือวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมนั่นเองค่ะและดิฉันนะคะนางสาวรุ่งรวีเสรีสุขค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการบนเวทีค่ะนะคะ และที่ทุกท่านนะคะได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็คือความรู้สึกนะคะจากตัวแทนของศิลปินค่ะที่มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะแล้วก็พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะยังมีศิลปินอีกมากมายกว่านี้ค่ะซึ่งทุกท่านนะคะจะได้รับชมจากภายในงานนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันต้องขอนำทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดงานนิทรรศการอย่างเป็นทางการค่ะและดิฉันนะคะขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์พรหมากรวิศวกรสำนักพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพขึ้นกล่าวรายงานค่ะ
กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับท่านผอ.ประพล แล้วก็ขอต้อนรับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ สื่อมวลชน นักเรียนนักศึกษาและก็ผู้สนใจทุกท่านนะครับที่เข้า ร่วม ในกิจกรรมพิธีเปิด นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านพลังงานและพลังงานทดแทนในวันนี้นะครับ กับผม ในนามของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน และคณะผู้จัดงาน นิทรรศการเทิดพระเกียรติในวันนี้นะครับขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาในการจัดงานในวันนี้นะครับ ในงานจัดงานในวันนี้นะครับจะใช้ชื่อว่าโครงการพระราชดำริตามจากน้ำมันปาล์มสู่ไบโอดีเซลนะครับซึ่งจะจัดขึ้น เป็นเวลา2วันนะครับคือในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับ สืบเนื่องจากในปีนี้นะครับเป็นปีมหามงคลนะครับที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระชนมายุ ครบพระชนมพรรษาครบ84พรรษานะครับแล้วก็ เนื่องใน วโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ60 ปีในปีนี้ด้วยนะครับ โดย เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับทรง มีความสนใจนะครับสนพระราชฤทัยใน พลังงานทดแทนนะครับโดยเฉพาะเรื่องไบโอดีเซลนะครับที่มี พระราชดำริให้ มีการพัฒนาพลังงานไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลนะครับ ในโอกาสนี้ก็ ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านผอ.ประพล นะครับวงท่าเรือผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพให้เกียรติ กล่าวเปิดงานด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติ เพื่อนข้าราชการกระทรวงพลังงาน และผู้สนใจทุกท่านครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ เทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาพลังงานทดแทน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุ พระชนพรรษาครบ 84 พรรษา และเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติแห่งการบรมราชาภิเษกปีที่ 60 ในปี 2554 หากย้อนกลับไปในปี 2543 ไบโอดีเซลในประเทศไทยได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ ให้ทดลองให้ใช้น้ำมันปาล์มกลั่นบริสุทธิ์แทนน้ำมันดีเซล ในรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลของกองงานส่วนพระองค์ ที่วังไกลกังวล และจากพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนั้น นำมาสู่แรงบันดาลใจและขับเคลื่อนให้เกิดการสานต่อ โดยน้อมนำ การพัฒนาการสนับสนุนไบโอดีเซลอย่างต่อเนื่อง เป็นผลดีกับสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานของชาติในระยะยาว การจัดงานนิทรรศการในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสอันดียิ่งที่จะได้เผยแพร่พระเกียรติคุณพระอัจฉริยภาพด้านพลังงาน และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มให้กับประชาชนผู้สนใจ ได้รับทราบ ทั่วกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาพลังงานทดแทนและขอให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการด้วยครับขอบคุณครับ